สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ KoreaKing แล้วก็ฟัง Food at Home ทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกันดึกหน่อยเพราะว่าเพิ่งจะกลับมาบ้าน ช่วงค่ำๆแบบนี้ พอกลับมาบ้านแล้วก็อยากจะกินอะไรที่มันอร่อยอร่อยสุขภาพดีนะคะ ก็เอ่อทำได้วันนี้ก็มีไม่กี่อย่างแล้วก็จะแนะนำกันง่ายๆประมาณสัก ยี่สิบ นาทีก็เสร็จนะคะ ใครที่สนใจเมนูลดน้ำหนักที่ต้องดูเมนูนี้ เมนูนี้มีชื่อว่าอะไรยังนึกไม่ออก <laughs> ข้าวผัดหนำเลียบ อะไรมันจะตรงกับเลียบ เนียบ หุ่นเนียบจริงๆ <laughs> ไม่รู้ ส่งกันเข้ามาใต้คอมเมนต์ดูว่าเอ๊ะเราจะใช้ชื่ออะไรดีกับวันนี้ข้าวผัดหนำเลียบนะคะ เป็นหมูผัดหนำเลียบนะ แต่ว่าเราเอาไปผัดกับข้าว วิธีการค่ะ ก็ไม่ยาก เดี๋ยวเอาแนะนำส่วนผสมก่อน เราก็จะมี อันนี้มีแค่นี้จริงๆ เดี๋ยวจะมีข้าวด้วย ข้าวที่เราหุงสุกเดี๋ยวจะอยู่ในตู้เย็นนะคะ เพราะว่าเราอยากจะให้เขาแข็งนิดนึง หมูสับ หนำเลียบ แตงกวา นะคะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ ตรงนี้ก็จะมีกระเทียม หอมแดง พริกขี้หนู แล้วก็มะนาว แค่นี้เองค่ะ มาดูการล้างของก่อน เดี๋ยวล้างให้ดูอันนี้นะคะ หนำเลียบจะค่อนข้างเค็มนะคะ อันเดี๋ยวล้างนี่ก่อน แตงกวาค่ะ นี่จริงๆเราก็แช่น้ำล้างให้สะอาดแล้วนะคะ เนี่ยไหลผ่านน้ำดีที่สุดเลย ล้างถูหน่อยค่ะ แต่ระวังอย่าให้ช้ำมาก นี่แช่น้ำไว้ประมาณสัก ถ้ามีเวลานะคะ ก็แช่ประมาณสัก เอ่อ ยี่สิบ นาที แช่เบกกิ้งโซดานะคะ แล้วกระดาษทิชชู่ซับให้แห้งหน่อย นี่วางไว้ก่อน ส่วนหนำเลียบค่ะ ให้ผ่านน้ำอย่างนี้นะคะ แล้วก็ล้างทีละอัน แต่ไม่ต้องขยี้นะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเม็ดๆข้างในที่มันเป็นเนื้อค่ะ มันจะหลุดออกมาหมดล้างแบบนี้ ให้ผ่านน้ำ ให้ผ่านน้ำประมาณนี้เดี๋ยวก็หายเค็มแล้วค่ะ สักสองน้ำ นี่น้ำแรกนะคะ คือหนำเลียบก็คือมะกอกนะคะ เป็นมะกอกของจีน มะกอกดำ กระป๋องหนึ่งกระป๋องใหญ่เนี่ยก็ไม่แพงนะคะ ก็น่าจะประมาณสักแปดสิบกว่าบาทอะไรประมาณนี้ แต่แล้วแต่ยี่ห้อนะคะ ของจีนก็มีหลายยี่ห้อ อ่ะ อันนี้ทิชชู่ที่ซับแตงกวาเสร็จแล้ว วางอันนี้ ทิ้งค่ะ ทิ้ง ทิ้ง ทิชชู่ทิ้งนะคะ โอเค ดูวิธีการนะคะ เดี๋ยวไว้ตรงนี้ก่อน เราบีบออกมาแบบนี้ เอาเม็ดออกนะคะ เนื้อเก็บไว้ เพราะเดี๋ยวเราจะเอาไว้สับกับหมู เนี่ยค่ะ บีบออกปุ๊บ เม็ดมันก็จะออกมาโดยง่ายดายนะคะ แต่เนื้อเนื้อนี่เก็บไว้นะคะ เนื้อเนื้อนี่อร่อย นี่หอมด้วย ระหว่างที่ดูฟางแกะเนื้อ หนำเลียบก็ ใคร สนใจอยากจะส่งคอมเมนต์ เออใช้กระทะ KoreaKing แล้วมันดียังไงอย่างเงี้ยให้กำลังใจกันนะคะแล้วจริงๆที่สำคัญเนี่ยตอนนี้ผลิตภัณฑ์ใหม่หม้อนี่ชอบมาก ใช้เนี่ยค่ะอยู่หม้อใช้ดีจริงๆ เพราะว่าขนาดกำลังดีถ้าบ้านอยู่กันสักสองคนอะไรเงี้ยนะคะแล้วไม่อยากจะใช้หม้อใบใหญ่แล้วก็กำลัง พอดีเวลาทำน้ำซุปน้ำแกงอะไรแบบนี้ค่ะ หรือว่ากระทะก็ใช้ดียังไงก็ส่งกันคอมเมนต์เข้ามาได้เนาะไม่ติดกระทะแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูนะว่า ข้าวผัดหนำเลียบที่แบบไม่ต้องใช้น้ำมันเลยเนี่ยค่ะ ดีจริงๆนะ ทาน อาหารแบบไม่มีน้ำมันอ่ะนี่ นี่ค่ะเนื้อนะเนื้อหนำเลียบ เช็ดมือก่อน ขอล้างมืออีกทีนะคะ หลายคนอาจจะเห็น ป้ายยังติดอยู่เลยผ้ากันเปื้อนสวยแต่ป้ายยังติดอยู่เพราะว่าอันนี้มีคนซื้อมาให้ แล้วก็ ไม่อยากแกะอยากให้มันใหม่ตลอดเวลาก็เลยไม่ติดป้าย <laughs> ไม่ติดป้าย ไม่แกะป้ายออก นี่ค่ะ สับหน่อย เปลือกเขาก็หอมนะคะเนี่ยกลิ่นหอมมากเลย อ่ะ นี่ค่ะ สับรวมกับหมูไปเลยนะคะหมูสับ หมูสับนี่ถ้าแบบคนที่อยู่ในช่วงที่แบบว่าไม่อยากจะกินหมูที่มันเพราะว่าส่วนใหญ่หมูที่เขาเอามาใช้ บดแบบนี้ก็จะเป็นหมูค่อนข้างติดมันนิดนึง ถ้า ซื้อหมูสันใน เนาะคือเป็นพวกสันในที่เป็น tenderloin อย่างเงี้ยค่ะ ใช่ไหม tenderloin ที่เป็นก้อนยาวๆอย่างเงี้ยที่เอาเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ นั่นแหละ tenderloin สันใน ซื้อแบบนั้นแล้วก็บดให้เขาบดได้นะคะแต่ว่า มันจะค่อนข้างราคาสูงอะราคาแพง เพราะว่าสันในก็ราคาแพงนะโลนึงประมาณสองร้อยกว่าบาทนะ อืมเมื่อกี้ลืมไปนะต้อง หั่นกระเทียมให้ทุกคนดูก่อนเดี๋ยวเราใช้เขียงอีกใบหนึ่งก็ได้ไม่เป็นไร นี่ค่ะ ที่เราต้องสับหมูให้เข้ากับหนำเลียบนะคะเพราะว่า ถ้าเราแยกกัน มันจะไม่เข้าเนื้อเลย หนึ่งคือไม่เข้าเนื้อแล้วเวลาพอสองเนี่ยพอเราลงผัดกับข้าวมันก็จะเป็นก้อนๆแยกจากกันนะคะ วิธีนี้จะทำให้หมูหนำเลียบเข้ากันดีแล้วเราก็จะผัดกับข้าว มันก็จะเพอร์เฟกต์กำลังดี อ่ะนี่ค่ะประมาณนี้ นี่ค่ะนี่เข้ากันดีไหม อ่ะ เดี๋ยวหาถ้วยใส่ก่อน นี่ค่ะ ก็ไม่ต้องแบบว่าโหเข้ากันแบบเป็นเนื้อเดียวกันไม่เป็นไรนะคะนี่เราก็ ประมาณนี้ เสียดายก็ น้อย ค่ะ ก็ขออนุญาตยกอันนี้ไปที่อื่นเลยเดี๋ยวจะล้าง ใช้เคียงอีกอันหนึ่ง นี่นะคะเก็บไปก่อน เขียงสะอาด หอม หอมแดงค่ะ หอมแดงซอยเล็กๆบางๆเลยเนาะเพราะว่าบางทีเวลาเราไปกินอะไรที่ไหนนะวันก่อนไปกินผัดไทย อือหือ หอมนี่เหมือนกับไม่ได้หั่นแล้วโยนลงมาทั้งต้นเลย กินแล้วก็ อืมค่ะ หั่นบางๆ อืม นี่นะคะเดี๋ยวเราเก็บไว้เป็นเครื่องเคียง หอมแดง แล้วก็กระเทียม ข้าวประมาณไหน ข้าวก็ไม่เยอะมาก กระเทียม กระเทียมกลีบเดียวพอนะคะ อ่าอย่าลืมนะคะเทคนิคในการ ล้างกระเทียมกลิ่นกระเทียมออกจากมือไม่ต้องถูค่ะ ลองใช้วิธีนี้ดูจริงๆถ้าหลายคนลองใช้แล้วถ้าดีก็คอมเมนต์กันมาได้ คือปล่อยให้น้ำไหลผ่านมือแบบนี้ให้ ก็อาจจะเป็นเรียกว่าเป็นน้ำมันหอมระเหยเป็นหอมระเหยเป็นพวกแบบ ที่มันเป็นกลิ่นเนี่ยไม่มีเลยไม่มีกลิ่นหอม เพราะว่าบางทีแบบทำแบบนี้ค่ะติดอยู่หลายวันเนาะอ่ะ เรียบร้อย ขั้นตอน เปิดกระทะนะคะ ร้อนเร็ว อ่า เดี๋ยวนี้ขอเช็ดสักทีหนึ่ง ใช้ไฟอ่อนก็ได้ค่ะแป๊บเดียวกระทะก็ร้อนแล้วอ่ะ มาดูที่นี่เราใช้อะไรบ้าง ใส่น้ำลงไปเล็กน้อยนะคะ กระเทียม ข้าวค่ะ ถ้าใครไม่มีข้าวที่ เอ่อ แช่อยู่ในตู้เย็นเป็นข้าวค้างคืนอย่างนี้นะคะ ก็แนะนำว่าถ้าเป็นข้าวหุงสุกใหม่ ปึ๊บ ให้ไปแช่ช่องฟรีซ <laughs> เพื่อความเย็นเร็ว ใส่หมูไปเลย อันนี้จะไม่ใช่ข้าวผัดหนำเลียบ ไม่ใช่ข้าวผัดหมูหนำเลียบ เป็นหมูหนำเลียบผัดข้าว เพราะว่าหมูเยอะมาก เดี๋ยวลองดูค่ะ ถ้าข้าวน้อยไป เอาไว้ทำคืนนี้อย่างนี้นะ สมมติว่าทำตอนเย็นอย่างนี้นะคะ มื้อเช้า เออ ผัดเผื่อมื้อเช้าไปเลยอ่ะ เอาไปกินที่ออฟฟิศตอนเที่ยงหรืออะไรแบบนี้ก็ได้สำหรับผู้หญิง คุณผู้หญิงที่ เป็นห่วง เรื่องสุขภาพอยากจะกินอาหารทำเอง เอาไปกินที่ออฟฟิศเก๋จะตายเนาะ ทำกับข้าวไปกินเองออฟฟิศเนี่ย ถ้าหาช่องทางรายได้เสริมก็วันหลังรับ <laughs> รับออเดอร์เพื่อนมาด้วย <laughs> ปลูกปิ่นโต นี่อ่ะ ดูนี่แหละ แล้วเนี่ย แล้วเดี๋ยวก็จะรู้ว่า โอ้โห ทำกับข้าวเนี่ยใช้กระทะโฮเดคิงมันง่ายนิดเดียวนี่ เห็นไหมคะ มันก็จะเข้ากัน เนี่ย เบาไฟ แป๊บเดียวเนี่ยสุกแล้ว เราใส่น้ำลงไปเพื่อไม่ให้กระเทียมมันไหม้นะคะ อืม ก็ใส่ข้าว ปึ๊บ หมดเลย หืม หอม หอมไหม ตั้งกล้องหอมไหม
หอมสิครับ
เออ หอมจริงน่ากินนะ นี่ค่ะ พอข้าวถ้าแข็งหน่อยนะคะ เวลาที่เราเอาผัดแบบนี้มันจะไม่เละเกินไปแม่ แล้วก็น้ำจากหมูนะคะ แล้วก็น้ำที่เราใส่ไปเมื่อกี้มันก็ เนี่ยจะค่อยๆคลายตัวออกมา หอมหนำเลียบมากเลยอะค่ะ รับรองว่าล้างแบบเนี้ยไม่เค็ม หวังหน่อย ปึ๊บ ยีหน่อยนะคะ ยีข้าวให้เข้ากับหมู นี่นะ ยีง่าย แล้วก็ดูสิ ใช้น้ำมันเลยผัดข้าวผัดก็ไม่ติดกระทะนี่ดูเห็นไหม สะดวก หืม หอมมากเลยอ่ะอยากให้แบบ ส่งกลิ่นได้จัง เนี่ยสองคน เดี๋ยวทานมื้อเย็นแบบนี้เสร็จใช่ไหมคะก็ ใส่ Tupperware ไปกินออฟฟิศนี่เดี๋ยวจะใส่ Tupperware ให้ดูจริงๆด้วยเพราะว่าพรุ่งนี้จะไปกินออฟฟิศดีกว่า อ่ะ ค่ะ นิดนึงนะคือเพิ่มน้ำตาลหญ้าหวานหน่อย นี่ค่ะให้มันมีรสชาติแบบกลมกล่อมนิดๆใส่นิดเดียวพอนะคะหญ้าหวานค่อนข้างจะหวานมาก อืม <laughs> ชิมหน่อย ปิดไฟ ขอชิมก่อน หอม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 ที่สุดเลย เนี่ยค่ะไอ้พวกเปลือกหนำเลียบเนี่ยค่ะเม็ดหนำเลียบที่เป็นเปลือกเปลือกนี่อร่อยมากนะ มันจะหอมก็ตรงนี้แหละค่ะ โอ้ยน้ำลายไหลอ่ะ อืม อืมอืม อร่อยอ่ะ อืมอืมหอมหนำเลียบ ไม่ต้องปรุงอะไรเลย พอแล้วก็ยังดีค่ะ นี่ อืมกินกับพริก <laughs> กินกับพริกขี้หนูนิดนึงนะ แล้วก็ แตงกวา มะนาว อร่อย เดี๋ยวก่อน เอาจริงเดี๋ยวพรุ่งนี้จะใส่ไป <laughs> กินออฟฟิศ <laughs> เดี๋ยวเราก็จะกินให้ดูเลยมีคนบอกให้เรากินให้ดู นี่ช้อนอ๋ออยู่นี่ คนบอกให้เรากินให้ดูเราก็จะกินให้ดูนะคะ นี่ น่ากินที่สุด อยู่เลยเปล่า อยู่กินไหม กินข้าวกันไหมนี่ เดี๋ยวอัดลงไปแบบนี้นะคะ ปึ๊บ สวยงาม บางคนบอกว่าความสุขของการทำงานกลับมาจากใครเป็น working woman เนาะ หรือว่าเป็น <laughs> เป็น businessman แต่ว่า มีความกุ๊กกิ๊กในตัวชอบทำกับข้าวนะคะ เออความสุขหลังจากที่ทำงานมาเหนื่อยๆเนี่ยทำกับข้าวบางทีมันก็เหนื่อยจริงนะ แต่ว่าเวลาได้กินของอร่อยๆที่ทำเองนี่มันแบบฟินเนาะ ฟินมากเลยอะ นี่อ่ะสิเกลี้ยง หิว <laughs> อืมทานนี้ โอเค น้ำมือก่อน มีคนหาว่าเราสกปรก <laughs> ผ้านี้ผ้าสะอาดนะเนี่ยเอาดู ผ้าสะอาดเต็มเก๊ะ เวลาพอใช้เสร็จอะค่ะก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็ซักให้สะอาดเลยพวกนี้เอาไปเช็ด ปลาได้เช็ดเขียงเช็ดอะไรได้อย่างเงี้ยค่ะนี่เป็นพวกนี้เป็นผ้าสะอาดหมดเลยเช็ดจานนี้นะอืม อ่ะมา จัดจานโอ้ หั่นนี่ก่อน แตงกวาค่ะแตงกวาก็เป็นเครื่องเคียงที่เข้ากันดีนะคะกับ เอ่อหนำเลียบนะคะ ถั่ว ถั่วก็ใช้ได้เหมือนกัน แตงกวาไม่ต้องหั่นบางมากนะคะ หั่นกำลังดี นี่ แตงกวานะคะ เป็นเครื่องเคียง ที่อร่อยทานกับนี้ อ่า หอมแดงค่ะ บางคนชอบทานเยอะนะ แล้วมันจะช่วย ทำให้รสชาติของเอ่อ หนำเลียบมันมันดึงรสชาติหนำเลียบออกมาอย่างเงี้ยค่ะ ใส่ได้ตรงกลาง แล้วก็ พริกขี้หนู แดงเขียวได้หมดเลย นี่ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะสักสามเม็ดเนาะ ซอยนะคะ นี่ นี่ลูก นี่ลูก แล้วก็ Lime มะนาว อันนี้ไม่ได้เรียกว่าเลมอนนะคะ lime มะนาว เลมอนคือสีเหลืองนะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ นี่ปิดไว้เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ไม่กรอบ นี่ซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไป อยากใช้ถั่วอะไรก็ได้หมดเลยนะคะ แต่มันเข้ากันเข้ากันนะ กับข้าวผัดหนำเลียบ อ่า เสร็จแล้ว เมนูนี้ ข้าวผัดหนำเลียบ หุ่นเนียบเวอร์เวอร์ <laughs> เป็นชื่อเมนูจานนี้แล้วกันนะ ไม่เห็นว่าคนส่งมาว่าให้ตั้งชื่ออะไรบ้าง เอาละค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำอาหาร อย่าลืมสิ่งที่สำคัญอยากจะให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมกิจกรรมกับ Korea King นะคะ ถ่ายคลิปวิดีโอทำอาหารแบบนี้เป็นอาหารลดน้ำหนักที่ไม่ใช้น้ำมัน หรือว่าจะเป็นอาหารแบบไหนก็ได้นะคะ ส่งเข้ามาในแฟนเพจของ Korea King อ่าหรือว่าจะเป็นเพจของตัวเองแล้วก็แท็กนะคะ Korea King ก็ได้ คุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านอยากจะแนะนำอะไรเนี่ยก็ส่งเข้ามาได้เลย แล้วก็อยากให้ฟางทำเมนูอะไรมาส่งเข้ามาผ่านทาง Korea King ได้เลยนะคะ ที่สำคัญขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำอาหาร วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ